ยมาเป็นดารา เรียบกันยาวงามสวยรวย
ดาราช่องไหนวะ ห้องเรียมสอง
ช่องแอร์
เบิ่งปากเบิ่งค้าแบบนี้กับจุดนี้นี่ยาจ้า
กูว่าเป็นบักม่วง
เป็นแนวไหน
คือบักม่วง
สิให้ไปถูเฮือน สิให้ไปซักผ้า
ให้ซุ่มขี่ไล่ๆทั้งสองคนหลังมันเห็นเลย
แม่
มึงอย่ามาเข้าข้างเมียมึงเลย
บ่ได้เข้าคางเบิ้งเขาแต่งตัวผู้งามป่านนี้
แม่จ๋า แม่ อือเล็บก็ว่าเป็นบักเล็บแมวขาก็ดูว่าเป็นบักม่วงใบโบก
งามบองไหนล่ะพี่น้อง
มึงมึงมึงว่าอีอีนี่บอก บอบ่ได้บ่ได้ว่าผู้ไหนนี่นี่
มีคอย
หนูก็ว่าทั่วๆไปนั่นล่ะ
บ้า ติโท บ่ยอมจุนนี่บ่ยอม อ้อใครกับบ่ยอม ปาติโทปาติโทปาติโท
กีฬาไอ้ยังสั่นน่ะมันคือนางยักษ์
ป้าดลูกไผ่ใหญ่ไหม
ปาติโทสิมาว่าขาจุนนี่นี่คือจังมากล้วยได้จัง
อันเบกมึงต้องบอกสอนลูกเมียมึงให้ดีนะ
อันเสด็จแม่ ให้ลูกเบรกก้อนพะยะค่ะ
ว่า
อันคำเจ้าสิพร้อมสู้มันนั่นสู้มันนี่มันสิโศกในจังไหนก็ถามเนี่ย
มันบ่ทันได้ฮอดหมองมัน
เรียกเบ้าจังสันทั้งสี่ถอดเสด็จแม่
เออ เอาแบบสุกเลยเป็นบ่
มื่อนี้ มื่อนี้เบ้าตาเสด็จแม่มันก็เปียกมางอเนาแถวพะยะค่ะ
บอสบิ๊กปูทาง โตเกียวมิวสิคซีซั่นสาม รับงานสอดแจ้ง เอฟซีถูกใจ ลำเรื่องต่อกลอน เปิดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้เห็นกัน สำหรับคลิปข้างต้น นั่นคือบรรยากาศ การแสดงอีกโชว์หนึ่งของ โตเกียวมิวสิกนะครับ ลำเลือกต่อกร นะครับนี่เป็นการปูทางนี่คือ pattern สิ่งที่นำเสนอ อีกรูปแบบหนึ่งของงานโชว์ ที่ทางค่ายโตเกียวมิวสิกภายใต้การนำของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พยายามที่จะรังสรรค์ และก็นำเสนอ ผลงานการแสดง ด้านหน้าเวทีให้ครบทุกมิติ อย่างที่ผมเคยบอกครับ ค่ายโตเกียวมิวสิก บ่แม่นแค่คอนเสิร์ต อินตี้วาไรตี้นะครับยังมีกลิ่นอายความเป็นหมอลำ โดยเฉพาะ หมอลำคู่ผัวเมีย ที่ เอฟ ซี ตั้งฉายาให้นั่นก็คือคู่วิเชียรและก็คู่จุนนี่นะครับ รวมถึง การมาเติมเต็ม ของ แม่พญาดอกรักดวงมาลารวมถึง น้องกล้วยเปรมกมล นี่คือการพลิกมิติอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ทางค่ายโตเกียวมิวสิกพยายามจะนำเสนอนะครับ คลิปนี้ ผมวิพากษ์วิจารณ์ และก็มองเห็นศักยภาพ ซีซั่นสาม ไม่แน่ นะครับ บอสบิ๊ก ผู้นำทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกอาจจะรับงานเต็มรูปแบบนั่นก็คือล่ำฮอดสอดแจ้ง ได้เห็นการแสดง นะครับลำเรื่องต่อกลองเนี่ยโดยเฉพาะ นะครับ แม่พญาดอกรักดวงมาลาบ่ต้องห่วงครับ เล่ามาเต็ม inner มา การเกิน นะครับ เล่าสุดยอดอยู่แล้ว รวมถึงบทบาทการแสดงของครูจุนนี่ นะครับที่ได้เห็น ถึงรูปแบบถ้ารับบทเป็นนางอิจฉา รับรองครับ ครูจุนนี่จัดเต็ม นะครับ ยิ่งได้น้องกล้วยเปรมกมล มาเสริมทัพ บอกได้ครับเดียวครับน้องกล้วยผ่านเวที ประเภทตั้มเลือดต่อกรมาแล้ว นะครับตอนที่อยู่วงเก่า บ่ต้องห่วงครับ นะครับ เพิ่มเสริมเติมแต่ง นะครับและก็สร้างเลเวล เพิ่มเติมหนึ่งก็คือ น้องสแตมและน้องแอนนี่นะครับ ต้องเสริมในตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เฮ็ดสิ่งที่ทับตอนนี้มาในทางที่ดีแล้วนะครับ ส่วนนะครับคนที่คอยป้อนมุกตบมุกอย่างคู่ชิดจังก็เฮ็ดได้บ่ขาดตกบกพร่องรวมถึงโตของบอร์ดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะครับที่มีการสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจครับ ผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้านี่ บ่พลาดแน่นอนนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก อาจจะมีครบ เต็มทุกรูปแบบ นะครับก่อนหน้านั้นเราอาจจะเห็น Music Miracle นะครับในการที่ การแสดงบทบาทนะครับเป็นแนว เพลง ประกอบกับละคร แต่อย่างที่ผมบอกครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก ไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็นหมอลำตัวตนความเป็นหมอลำ นะครับ ศิลปินสุภูทุกคนบ่ว่าจะเป็น นะครับคู่จุนนี่คู่วิเชียน นะครับน้องน้ำอูมนะครับ กองว่ายุโดยเฉพาะ นะครับน้องแนทร่วมถึงคู่ชิดจัง ต่างล่ำต่างเกินได้ครับ ต่างเกินได้เบิดทุกคน และที่สำคัญน้องยูริ พระเอกหน่อยของเฮา ลำแพทย์ลำเพิ่น น้องยูริเก็บกินเรียบครับ นี่คือการเพิ่มศักยภาพ ในอนาคตของค่ายโตเกียวมิวสิกที่จะเพิ่มโชว์ และก็เพิ่ม สิ่งที่จะนำเสนอให้พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพได้เห็นในฤดูกาลหน้าหรือซีซั่นสามที่จะมาฮอดนี่ นี่คือการแสดงที่เห็นแล้วแค่เก็ตเล็กๆน้อยๆที่ บอสบิ๊กเพิ่นปูทางไว้ สุดยอดครับ โดยเฉพาะนะครับการเกิดการสังวาสของแม่ดอกรักดวงมาลารวมถึงครูจุนนี่ จิตวิญญาณความเป็นหมอลำเต็มเปี่ยมในตัวตนของเพิ่นทั้งสองคนนำแพทเทิร์นเรื่องดีๆมานำเสนอนะครับ เอาที่เป็นตำนานในวงการหมอลำต่างๆ หรือจะพลิกแพลงเอามาประยุกต์ใส่ผมเชื่อว่าค่ายโตเกียวมิวสิกทำได้เฮ็ดได้มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มในตัวของมันเองครับ จากที่เคยรับงานสามทุ่มฮอดตีสองต่อไปอาจจะรับงานตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอดตีห้าสอดแจ้งจางปางเลยแหละงานนี้เฮาสิเคยได้เห็นบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดอยู่ประจำนะครับว่าเพิ่นรับแดนเซอร์ไม่อั้นบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับแดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกมีแต่คุณภาพทั้งนั้นบ่ว่าจะเป็นการแสดงบ่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพทุกคนเกรด เอ บวกทั้งนั้นบ่ได้รับมาแบบอืดลืดอาลาดนะครับ ทุกคนโปรไฟล์ดีทุกคนมีรูปร่างหน้าตาหุ่นสวดทรงโอ้ยอมรับครับ ที่สำคัญแดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกมีบ้านฮัก มีพ่อฮักแม่ฮักแทบทุกคน เห็นบ่ครับพวงมาลัยเต็มข้ออาญะแต่ละคืนแต่ละคนผิดแผกแตกต่างอีหลีครับ นี่คือมิติใหม่ของค่ายโตเกียวมิวสิกที่จะนำเสนอในซีซั่นหน้าผมเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะปรับเปลี่ยนการแสดงแน่นอน เพิ่มล่ำเรื่องต่อกรเข้าไปไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็นหมอลำไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็นวัฒนธรรมการแสดงของภาคอีสานบ้านเฮานี่คือสิ่งที่ค่ายโตเกียวมิวสิกจะเฮ็ดในซีซั่นสามผมคิดไว้อย่างนั้น แม่ดอกรักแม่พญาเต็มสิบคู่จุนนี่เต็มสิบคู่ชินจังให้เต็มสิบครับซ้อมบทกลอนกันดีๆหาเรื่องล่ำเรื่องต่อกลอนดีๆมาเป็น pattern ผมเชื่อว่าน่าสนใจและก็น่าจะมีการปรับลุคครั้งใหญ่ของค่ายโตเกียวมิวสิกผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้คิดเห็นเป็นประการเช่นใดคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ